สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โครงการสิรัญญาโคมี่นิคมค่ะ วันนี้นะคะเหมียวจะพามาชมแบบบ้านใหม่นะคะ แบบบ้านพิเศษของเรามีเพียง 2 ยูนิตเท่านั้นค่ะ ก็คือจะเป็นแบบบ้านชานข้างหลังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะจะพามาอัปเดตความคืบหน้านะคะ ตอนนี้นะคะก็ดำเนินงานไปได้ถึง 80%แล้วค่ะ เหลือเพียงงานกระเบื้องนะคะ แล้วก็งานเก็บรายละเอียดข้างในนะคะ งานติดกระจกอลูมิเนียม แล้วก็กระเบื้องยางก็จะเข้าในเร็วๆนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ สำหรับหน้าบ้านของเรานะคะ ก็เข้ามาตอนแรกนะคะก็จะเจอกับในสวนสวยๆของเราที่ลงไว้นะคะ ข้างหน้าบ้านนะคะก็จะเป็น terrace นะคะ ที่เราตั้งใจออกแบบนะคะ สามารถมานั่งชมนะคะ รับบรรยากาศยามเช้าได้ อันนี้ก็จะเป็นร่มรื่นมากๆเลยตอนบ่าย อันนี้นะคะโรงจอดรถของเรานะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มปูกระเบื้องแล้วค่ะ ก็สำหรับบ้านหลังนี้ของเรานะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ เข้ามานะคะตรงส่วนแรกเข้ามาในบ้านเลยแล้วก็จะเจอเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตรงหน้าบ้านเนี่ยก็มีการออกแบบ terrace ไว้ให้นะคะ อันนี้ก็มีช่างกำลังทำงานอยู่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านของเราสามารถตั้งโต๊ะทานกาแฟยามเช้าได้บรรยากาศ ถึงตอนบ่ายก็ร่มรื่นมากๆเลย สามารถนั่งชิลได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ข้างบ้านก็ยังมีเป็นการลงสวนไว้ให้อีกนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นห้องครัวของเราค่ะ ห้องครัวเป็นแบบปิดนะคะ มีการทำเคาน์เตอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะกำลังปิดบานตู้กันอยู่เลยค่ะ ต่อมานะคะ ด้านในเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องค่ะ อันนี้ในส่วนแรกก็จะเป็นห้องน้ำกลางค่ะ ที่ใช้ร่วมกัน อันนี้เราก็จะมีการติดตั้งกระจกแบบนี้ไว้ให้ด้วยน่ารักน่ารักเลยแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้ง ติดตั้งสุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะสำหรับห้องนอนแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็ก ต่อมานะคะ ก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนี้ช่างก็ทำการติดตั้งกระจกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ทุกห้องของเราก็จะมีช่องเปิดขนาดใหญ่เพื่อเปิดรับอากาศ แล้วก็แสงธรรมชาตินะคะ ค่ะต่อมานะคะ ห้องไฮไลท์ของเรานะคะ ห้อง master bedroom บริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ขนาดก็กว้างมากๆเลย ตรงนี้ แล้วก็มีกระจกเข้ามุมบริเวณข้างบ้านด้วยนะคะสำหรับห้องนี้ก็ยังมีเป็นห้อง master bathroom ภายในด้วย นี่เลยค่ะสำหรับห้องนี้ห้องน้ำก็ติดตั้งสุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเงาขนาดใหญ่สูงถึงฝ้าเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบบบ้านชานนะคะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าใกล้เสร็จสมบูรณ์มากๆแล้วนะคะเหลือเพียง 20%เท่านั้นค่ะ แล้วก็จะเหลืองานตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ภายในเล็กน้อยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ยต้องสวยวิ้งแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจโครงการสิรัญญา Lopburi นะคะ หรือว่าสามารถติดต่อได้ที่ sales office ด้านหน้าองค์การได้เลยค่ะ จะมีพี่เจ้าหน้าที่ขายนะคะ คอยต้อนรับอยู่ทุกวันแล้วก็คอยให้คำปรึกษาเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเหมียวต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย